แค่เราก้าวขาออกจากบ้านเราก็ได้กำไรของชีวิตแล้วนะครับผม ที่ทุกที่ที่เราได้ไปเห็นเราได้ไปสัมผัส ที่เหล่านั้นคือกำไรของชีวิตนะครับผมถ้าเราไม่ก้าวขาออกจากบ้านเราก็จะไม่เห็นที่ไหนเลย เพราะฉะนั้นโลกนี้มันกว้างนะครับประเทศไทยก็กว้างใหญ่ไพศาลเราจงก้าวขาออกมาแล้วก็เดินไปข้างหน้า ไปเปิดหูเปิดตาเพื่อสร้างคุณค่าให้กับชีวิต สร้างกำไรให้กับชีวิตนะครับผม ที่ทุกที่คือสถานที่ที่เราเห็นเราสัมผัสแล้วเนี่ยมันคือกำไรล้วนๆครับ ชีวิตที่ได้กำไรก็คือชีวิตที่ไม่ขาดทุนชีวิตที่ไม่ขาดทุนก็คือชีวิตที่ได้กำไรนะครับผมนี่เห็นไหมเราจะเดินออกไปข้างนอกโน่นเดินไปหารถ นี่ไงตอนที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย แผ่นดินไหวเมื่อวันที่8มีนาเนี่ยตึกนี้เนี่ยที่เขาลงข่าวว่า ทำไมไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนอะไรเลยก็ของเขาดีจริงอ่ะดูสิ โครงสร้างของเขาน่ะอย่างแข็งแรงเลยเนี่ยตึกเนี้ย เห็นไหม นี่คือตึกที่เขาออกข่าวว่าทำไมตึกนี้ไม่ได้รับกระทบกระเทือนแล้วทำไมตึกสตงตะแงอะไรเนี่ยพังถล่มอะไรประมาณนี้ครับนี่คือเขาเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยนะ โครงสร้าง เขาว่ายิ่งแก่ยิ่งมันเหมือนมะพร้าวตึกรางบ้านช่องก็ยิ่งก่อสร้างนานไปปูนมันก็ได้ที่เนาะมันก็คงจะไม่สะทกสะท้านสะเทือนนะครับผม ก็ถือว่า ทำได้ดีมาก ตอนนี้ก็กำลังเดินออกมาจากท่าเรือสาทรนะครับผม เดินออกมาจากท่าเรือสาทรชีวิตของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ไปเรื่อยๆไปชิวๆผมชอบนั่งรถเมล์มากกว่าขึ้นรถ BTS มากกว่าอะไรที่มันสะดวกสบายเพราะรถเมล์เนี่ยมันกินลมชมวิวไปเรื่อยไงครับ นี่คือสวนที่เราเดินไปท่าเรือสาทร ผมเดินมาจากโน่นแหละเมื่อกี้เนี่ย นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับผม นี่ก็กำลังจะเดินไปเพื่อที่จะไป ขึ้นรถเมล์ครับผม ขึ้นรถเมล์ ไปไหนมาไหนไม่ต้องรีบ ไปแบบชิวๆถ้าเรารีบเราก็จะไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปโน่นแหละ ตรงป้ายรถเมล์ เราเดินไปเรื่อยๆ ศาลเจ้าแม่พรหมเมธ เอาพูดถึงว่าผ่านศาลเจ้าแม่แล้วเนี่ยไปขอตัวดีกับเจ้าแม่เป็นไง <laughs> ไม่ได้เรื่องบังเอิญเนาะเดินผ่านโดยบังเอิญ ไปขอตัวดีตัวเด็ดกับเจ้าแม่เป็นไง เจ้าแม่ตื่นหรือยังหรือว่าเจ้าแม่นอนกลางวันอยู่หรือเปล่า นี่ร้านค้าร้านขายทุกอย่าง20 บาทนะครับสะดวกสบาย เสื้อผ้าอาภรณ์มีหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ วัดยานนาวานะครับผม นี่คือวัดยานนาวาครับผม วัดยานนาวา เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆก่อนครับเดินไปโน่นแหละถึงป้ายรถเมล์นั่นแหละ เดินผ่านวัด มาเดี๋ยวถ้าทำช่อง YouTube เกี่ยวกับวัดวาอารามแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อช่องครับเปลี่ยนชื่อช่องเป็น ท่องไปในแดนธรรม เพราะว่าเราเติบโตมาจากวัดวาอารามเราก็ต้องทำพวกคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวัดวาศาสนาเนี่ยน่าจะเชี่ยวชาญชำนาญการมากกว่าอย่างอื่นนะครับผม เมื่อเรามีความชำนาญเชี่ยวชาญแบบไหนเราก็ไปทางนั้นน่าจะดีกว่า นี่เดินมาแล้วออกมาแล้ว วัดที่ผมกำลังจะเดินผ่านนี่คือวัดยานนาวานะครับผมซึ่งอยู่บริเวณเขตสาทรนะฮะ วัดยานนาวา นี่ไงภายในวัดก็จะมีเรือสำเภา เรือสำเภา แต่ว่าวันนี้เราตั้งใจตั้งเจตนาไว้แล้วว่า จะเดินไปป้ายรถเมล์ก็เลยจะไม่แวะนะครับผม จะไม่แวะ เพราะว่าเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยมานะเอาไว้โอกาสหน้าค่อยมาดูนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรเอาไว้เปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ให้ตรงประเด็นก่อนก็เดี๋ยวจะพามาเดี๋ยวจะพาท่านทั้งหลายเข้าไปดูแบบคร่าวๆก็ได้อะยังไงเราก็มาละ วัดที่กำลังเดินเข้ามานี่คือวัดยานนาวานะครับผม วัดยานนาวาเขตสาทรนะฮะ เมื่อก่อนนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์ท่านก็ อยู่ที่นี่นะฮะปัจจุบันนี้ท่านย้ายไปอยู่ที่วัดพระเชตุพน ท่าเตียนนะครับผม เมื่อก่อนท่านก็อยู่ที่นี่ เพราะว่าวัดนี้ผมก็มาน่าจะ หลายครั้งอยู่เหมือนกันเมื่อก่อนนี้ผม พักอยู่ศูนย์การค้าวรรัตน์นะครับผม ก็ไปมาสะดวกกับที่นี่นะฮะ นี่คือวัดยานนาวานะครับผม นี่พระอุโบสถพระเจดีย์เรือสำเภา ของวัดยานนาวา ก็เลยพาทุกท่านมาดูมาชมเพราะยังไงเราก็เดินผ่านวัดแล้วฮะแล้วก็มา ถ่ายวิดีโอให้ท่านทั้งหลายได้ดูว่าที่นี่คือวัดยานนาวานะฮะ นี่วัดสำนักเรียนท่านใหญ่โตโอฬารเห็นไหมฮะ นี่บรรยากาศ นี่คือวัดยานนาวานะครับผม ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเอาไว้เจอกันคลิปโอกาสต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ